เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดบนนะครับ มีตัวสแตนเลสด้านนี้ แล้วก็ยังมีตัวตัวเหล็กกัลวาไนซ์ตัวเดิมนะครับ จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เอามาคู่กันไม่ไม่เอ่อไม่เหมาะนะครับ ตัวชุดนี้ ตัวนี้เป็นตัวง่ามตัวใหม่ มีที่ผมที่เดียวนะครับ เป็นง่ามตัวปีกสแตนเลสเอ่อผิวผิวเรียบนะครับ ถ้าเอาไปใส่ตัวเหล็กกัลวาไนซ์ตัวเดิมมันจะหลวมนะครับ ส่วนเอาตัวปีกตัวนี้เอามาใส่ตัว ตัวรางสแตนเลสตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ เหยียบไม่ไปนี่มันมันฟิตฟิตเกิน <laughs> มันไม่พอดีขอบมันมันไม่ไปรับกันแล้วกัน โอเคนะครับ ก็คือณตอนนี้ก็มีทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยชุดบนที่เห็นอยู่รอ เอ่อตัวพันท้ายนะครับ ช่างเรากำลังทำกันอยู่อันนี้ ส่วนคืนนี้นะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจว่าโปรเลยแล้วกันนะครับ เอาเท่าเท่าที่เรามีนะฮะ งานนะครับยังมีด้านนอกอยู่เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณพี่เคยดูการรีวิวการยิงเลยการใช้งานอะไรต่างๆ ก็ลองดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมถือว่า หุนหวยนะครับ หุนหวยภาษาอีสานลูกค้าถามมันมันคืออะไรนะ ก็คือหงุดหงิดนะครับ ก็แบบหุนหวยก็ จะได้ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้สุย <laughs> นะครับมาไปดูหมายเลขกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆจนไปถึงด้านนอกนะครับ ผมถ่ายทำวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ ส่วนเรื่องถ้าเกิดสนใจดูแล้วนะครับ อย่าลืมเบอร์นี้เผื่อผมจะเดินมาลืมนะครับ เฉลยช้าจังนะฮะ ทักไลน์ดีเอ่อดีที่สุดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปด ก็เบอร์นี้แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ รีบทักมา พอทักมานะครับ คุณพี่จะได้งานตรงปก ก็คือโทรมาเลือกเลยผมก็จะเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อติดเป็นตัวเป็นตัวไปเลยนะเวลาจะส่งนะครับ แล้วที่สำคัญสินค้าคุณพี่ไม่ต้องนั่งรอด้วยนะครับ กรุณาเลือกที่งานที่มีอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดรอได้ก็ เอาไม้พยุงจะเอาไม้กระพี้เอาทรงนี้ทรงนี้เนี่ยคุณพี่ต้องต้องรอนะครับ เพราะว่าเราจะก็คือมันเป็นงานสั่งทำต้องเข้าใจด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากรอก็เอาตัวนี้ตัวนี้ครับส่งนี้เลยพรุ่งนี้ผมถ่ายวันที่เจ็ดวันที่แปดจัดส่งนะฮะวันเดียว อย่างนี้แหละนะครับตัดปัญหาจบ เบอร์หนึ่งนะครับ ผมเขียนราคาเลยเอ่อราคาเนี่ยผมนั่งคำนวณหมดแล้ว ราคาจะถูกกว่าโดยปกตินะครับ เบอร์หนึ่งสามพันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายไม้มะลิไม้มะลินี่เป็นไม้เมืองนอกนะในเมืองไทยมันสูญพันธุ์แล้วนะครับ ไม่มีแต่จะต้องเป็นไม้นำเข้า เป็นไม้ที่เนื้อแข็งทำยาก เอ่อสีสันที่สวยเป็นไม้มงคลด้วยนะครับชุดนี้ ตัวงานสแตนเลสนะครับ ผมจะใช้ไกไกสแตนเอ่อสแตนเลสเกรดดีสุดให้ผสมกับตัวรางด้วย อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ลงตัวมาก ติด ขากล้องติดอุปกรณ์ด้วยนะครับ ตัวนี้กระโจมมืออาจจะสั้นนิด เพราะว่าผม เอ่อมีมันมีมาแบบนี้มันไม้สั้นนะครับ ก็เลยแต่มันก็ยิงได้นะนะครับ ตัวเดิมที่ผมยิงก็คือตัวนี้แหละ ตัวปีกเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวปีกเป็นตัวใหม่ด้วย แล้วก็ช่วงชักอยู่เจ็ดสิบสองเซนผมโปรนะครับ ผมแถมเลเซอร์ให้ทุกตัวถ้าปืนสไลด์นะครับ ผมแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ เบอร์หนึ่งโปรอยู่ สามพัน นะครับ มีอะไรให้บ้าง มียางให้สอง มีลูกให้นะครับจะเป็นลูกเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ผมหงายดูแป๊บนึง มีลูกเหล็กขนาดแปดมิลนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัด มีแถมให้ทุกกระบอก มียางแบบนี้นะครับ ให้สองชุด แล้วก็พันท้ายจะเป็นทรงนี้นะครับผมโปร สามพัน นะครับตัวแรกนะครับเบอร์หนึ่งคุณพี่เลือกออเดอร์นะครับถ้าเกิดสนใจตัวไหนแถมเลเซอร์ให้ ปกติแล้วไม้มะลินะครับ มันทำยากนะครับแล้วก็ไม้แพงด้วยนะครับปกติมันทำอยู่สี่ สี่พันกว่านะครับนี่ผมเอามาโปรผมเรียกว่าโปรนะครับ ตัวที่สอง สามพันเหมือนกัน ตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับเป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ วงไกลอะไรต่างๆเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดคุณพี่ไม่ต้องไปหาเลยในเมืองไทยไม่มีนะครับ แค่ไม้กระพี้ก็ไม่มีคนทำ ติดขา เอ่อขากล้องขาเลเซอร์ตัวเดียวกันขนาดยี่สิบมิลนะครับอันนี้เป็นเบอร์สอง ลวดลายก็ถือว่าสวยนะผมว่าถือว่าโอ้โหหาทำยากมาแค่ไม้ก็ยากนะครับแล้วก็เป็นรางสแตนเลสมีที่นี่ที่เดียวไม่มีนะครับ ตัวปีกแบบนี้ผมจดลิขสิทธิ์นะครับกับทางที่นำเข้าก็คือมีผมที่นี่ที่เดียวนะฮะคือยังไม่มียังใหม่เอี่ยมล่าสุดแล้วก็ มี safe กันลั่นอยู่ในตัวเลยเอ่อผมเริ่มไม่มานั่งแกะทำนะครับอย่างเงี้ยมันจะมีให้ทั้งหมดเลยสปงสปริงเขาทำดีมากผิวเรียบนะครับเหยียบนี่เหมือนกับลูกปืนเลย นะฮะแล้วก็ฟิตพอดีพอดี นะครับลงตัวมากช่วงชักแปดสิบครับตัวนี้นะฮะ โปรอยู่เบอร์สองอยู่ที่ สามพัน นะครับไปเอาไวๆดีกว่านะครับ เบอร์สาม กระพี้เขาควายนะครับลวดลายเยอะมากนะครับ ปกติวิ่งอยู่ สี่พัน กว่านะครับถ้ารวมเลเซอร์แล้วนะอันนี้ผมโปรนะครับ อยู่ที่ สามพัน เบอร์สามคุณพี่โทรมาเลือกเลยครับผมหุนหวยนะฮะ หุนหวยก็คือหงุดหงิดนะครับจะอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เลยปวดปวดหัวเลย เลไปโลดนะครับไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมผมยิงไม่ไหวหรอกเพราะว่าผมก็มีเวลาไปยิงด้วยผมมีหน้าที่ที่ทำอย่างเดียวตัวนี้เป็นเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่คุณพี่โทรเลือกเอาสแตนเลสนะครับ รางสแตนเลส ง่ามสแตนเลสแบบผิวเรียบแล้วก็แบบเงาติดยางกันลื่นให้ทุกตัวนะฮะ กันดินเข้าต่างๆไกปืนจะเป็นเกรดดีที่สุดนะครับ คุณพี่ลองดูตัวไกปืนบางท่านนี่ยังไม่ทราบเลยว่ารู้แต่สแตนเลสก็เขียนนะครับแต่จริงๆมัน มีมีหลายรุ่นมากอันนี้งานเกรดดีสุดนะครับเอาไปจะได้ไม่ต้องผิดหวังด้วยนะครับ โอ้สีตัวนี้นะครับ พอได้อยู่ก็ยัง สามพัน อยู่เบอร์ห้าครับ ดูเอาแล้วก็ ไม่รู้เอาตัวไหนก็โทรมาเลือกเอาใหม่ในไลน์นะครับอันนี้มันเป็นเป็นคร่าวๆเนาะ ผมจะต้องทำตัวให้ฟิต <laughs> ถ่ายทำวันนี้พรุ่งนี้นี่ผมไม่ได้ไปไหนมาไหนนะผมจะต้องตอบลูกค้าต้องคุยกับลูกค้าด้วยนะครับทำไมไม่รับโทรศัพท์ บางเอ่อบางทีผมจะไม่รับเลยถ้าสินค้าไม่พร้อมนะเพราะว่าปวดหัวนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสินค้าไม่พร้อมไปเอาเงินเข้ามานี่โอ้ ตามเลยล่ะวันนี้ผมพร้อมครับเบอร์หก สามพัน ชุดสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ไม้กระพี้เขาควายเป็นไม้มงคลเป็นไม้เนื้อแข็งเอ่อเทียบกับไม้ประดู่เป็นไงบ้างแข็งกว่าไม้ประดู่เยอะนะครับเท่าตัวเลยไม้กระพี้เขาควาย นะครับคนทำนี่โอ้โห อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ เปรียบเทียบกับประดู่ก็แข็งกว่าประดู่แต่ว่าผิวมันจะเป็นเกล็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเล็กๆนะครับอันนี้คือไม้ขี้เหล็ก นะครับขี้เหล็กจะต้องมีอายุเยอะๆนะครับถึงจะมีแก่นนะครับสามสิบสี่สิบปีนี่แก่นนิดเดียวเองนะฮะต้องต้องหกสิบเจ็ดสิบปีหรือว่าร้อยกว่าปีได้ ผิวก็จะสวยหน่อยโอเคมีตัวเดียวครับเบอร์เจ็ดสามพันสนใจตัวไหนคุณพี่เลือกเลยช่วงชักแปดสิบ ยางผมตัดเองทำเองผ้ารองทำเองคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้มีต้นแบบที่ไหนเลยนะครับทำตัวง่ามมีผมที่นี่ที่เดียวถ้าคุณพี่จะหาตัวงานที่มีคุณภาพนะฝากด้วยพี่ นะครับถ้าไม่เชื่อผมก็ลองค้นหาดูในเมืองไทยไม่มีนะครับมีแต่มันจะเป็นง่ามแบบธรรมดาที่เขาทำกันเบอร์แปดครับสามพัน นะครับก็ยังวิ่งราคานี้อยู่สวยด้วยครับพี่ชุดโอ้โห จริงๆเอาตัวไหนก็ได้ครับอันนี้คือราคาโปรนะผมหุนหวยหงุดหงิดนะครับปกติราคาวิ่งอยู่นู่นเลยพี่นะครับรวมเลเซอร์แล้วจะ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย ได้ อันนี้ผมโปรอยู่เท่านี้ครับ สามพัน นะครับคุณพี่ทำตัวให้พร้อมเด้อนะฮะถ้าไม่ไหวก็ ทักมาบอกหรือยังไงก็ได้นะครับโทรไวก็ก็สามารถล็อกได้ก่อนคุณพี่โทรช้ามันก็จะมี ท่านอื่นเขาอันนี้อยู่นะครับให้ง่ายทักไลน์เลยผมอยู่ในไลน์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอ ล่องนิ้วนะครับจะเป็นทรงนี้กำคอล่องนิ้ว งานสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปอยู่นะครับไม่ได้ใช้ไกเนียมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไกเนียมหน้าตาเป็นยังไงนะครับคุณพี่อาจจะไม่ทราบ ตัวนี้เป็นรางเหล็กคาวาไนท์ครับแล้วก็เป็นตัวง่าม ในปัจจุบันนะฮะแล้วก็ผมก็มีตัวใหม่ยิงมันก็ไม่ได้อะไรกันมากพี่แต่มันก็ความสวยงามด้วยอะไรด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะตัวชุดนี้ โอเคตัวนี้ผมโปรอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ เบอร์เก้าอย่าลืมที่ผมถ่ายทำมาแถมเลเซอร์ทุกตัวนะครับผมเอ่อไม่ได้โอ้โหนี่มันทรงอะไรเนี่ย ทรงนี้ผมใช้กล้องหลังเป็นทรงนิ้วสอดนิ้วสอดถนัดขวามือเอาเอานิ้วมือสุบเข้าไปข้างในนะครับบุ้ยสุบนะมันจะสอดออกมาด้านนี้ <laughs> เป็นภาษาอีสานสอดก็คือเอ่อทะลุนะครับสุบก็คือสวม ประมาณนี้ทรงนี้สวยมากครับทรงนิ้วสอด ลายนี่เอ่อกระพี้เขาควายอย่าลืมนะครับเป็นไม้มงคลแล้วทำยากด้วยนะครับโปรตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ปกติราคาวิ่งอยู่ สี่พัน กว่านะครับ สี่พัน กลางๆหุนหวยครับคุณพี่อยากเอาไปเก็บเอาไปโชว์นะฮะแขวน อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเลือกเอาเลยนะครับเบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ดต่อมานะฮะ ป้าดอีพอไม่กลัวมันนกขุม ปืนหนังสติ๊กที่สวยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นคู่แข่งแต่ก็ไม่ได้ท้าไม่ได้ว่าอะไรถ้าเขาสวยก็อาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ ของผมนี่ลูกค้านี่ก็พูดก็คือเราทำเต็มยศเต็มสูบที่เบอร์สิบเอ็ดสามพันห้าเอง นะฮะถ้าคุณพี่จะไปทำรายย่อยแรงต่างราคาจะไปไม่ได้นะครับหนึ่งเรื่องพันท้ายสองเรื่องวัตถุดิบถ้าจะไปซื้อทีละนิดทีละหน่อยซื้อทีละอันนะครับเนี่ย นะครับตัวก่อนวิ่งอยู่หกร้อยนะตัวไกลนะครับทุกวันนี้วิ่งอยู่สามร้อยห้าสิบ ตัวง่ามนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับรวมอะไรต่างๆก็โอ้โหยากนะครับ ทำราคาไม่ได้นะครับไปไปมาแพงกว่าที่ผมทำอีกแล้วงานก็อย่างว่าแหละเบอร์สิบเอ็ด สามพันห้าครับ ยางสองชุด ลูกให้ร้อยสี่สิบห้านัด ติดขากล้องให้เรียบร้อยนะครับแน่นเปี้ยนะครับไกปืนวางอย่างดีนะครับตัวช่างเราทำโอ้ย ไล่ทำทายแล้วพี่น้องนะครับว่ามันงูสิง โอเคนะครับชุดนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับแบบว่าเออไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับเบอร์สิบสองครับสามพันห้า ผมราคาผมให้เรื่องเอ่อเรื่องเรื่องราคา ในการทำนะคุณพี่มันมันจะต่างกับตัวไม้ธรรมดานะครับคุณค่าของไม้ไม้กระพี้เขาควายคุณพี่ลองพิมพ์ดูเป็นไม้มงคลนะครับไม้มงคลก็จะเป็นพวกงานชิงชันพยุงกระพี้เขาควายไม้สาทรอะไรต่างๆไม้มะลินะฮะ อย่างเงี้ย ชุดนี้ก็เหล็กกาวไนท์นะครับ ระยะการยิงตัวยางนี้มันเป็นยางใหญ่สุดของปืนสไลด์ขนาดหกมิลแปดเส้นใส่สิบเส้นได้ครับ แต่ช่วงชักอย่างนี้ไม่ได้นะครับไกพัง เพราะฉะนั้นก็คือผมเรียบเรียงมาดีสุดแล้วแรงแล้วนะครับถ้าพี่จะแรงอย่างนี้พี่ก็ดันลูกปืนในยางเนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้นะ ดันเข้าไปอีกสักเส้นสองเส้นนะครับทั้งหมดแปดเส้นก็มันจะแรงมากขึ้นนะครับ แต่จะไปแรงเพิ่มเส้นไม่ไหวเด้อไกพังนะครับ เบอร์สิบสามครับ สามพัน หน้าตาโอ้ย สามพัน ก็ยังสวยอยู่นะครับแล้วผมไม่คัดแยกยังไงก็ไม่รู้ โทรเอาครับพี่ นะครับผมเขียนราคาผมก็เป็นการคาดเดานะผมหุนหวยนะผมก็จะโปรออกทำไมผมต้องโปรออกเพราะว่างานตัวใหม่นะครับเรื่องงานพันท้ายเรื่องชิ้นงานงานเข้าอะไรต่างๆผมหมุนเงินไม่ทันนะฮะ ผมจะเอาเงินชุดนี้นะครับจากที่พี่ดูดูอยู่ถ้าเกิดสนใจใจใจตรงกันก็ ลองดูเบอร์สิบสี่ สามพันนะครับผมก็จะเอาไปลงชุดใหม่นะครับจะได้เดินหน้าต่อไปลูกน้องจะได้มีงานนะคนที่ทำงานให้เขาก็จะได้มีเงินด้วยนะครับแล้วคุณพี่ก็ได้งานไป โอ้ยนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงเบอร์สิบสี่ สามพันครับกระพี้เขาควาย แล้วก็ตัวเบอร์สิบห้า หน้าตาเป็นยังไงบ้างกระพี้เขาควายเหมือนเดิมนะครับไกปืนชุดนี้ยังเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ไกปืนสแตนเลสทั้งหมด แล้วก็กระโจมมืออะไรต่างๆเขาจะทำมาพอดีพอดีนะครับ สามพัน เบอร์สิบห้าแคปหน้าจอเอาคุณพี่ สนใจโทรมาเอาครับแล้วก็หรือจะทักไลน์มานะครับ ชุดนี้ชุดบนนะครับยังเกอร์อยู่รอเนื้อคู่ <laughs> รอพันท้ายเอามาใส่นะครับด้านหลังน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นร้อยร้อยกว่าตัวแล้วยังมีด้านนอกอีกเพราะว่าผมจะต้องรอพันท้ายนะครับ ช่างที่ทำพันท้ายเขาก็เร่งด่วนแล้วแต่มันทำไม่ทันเพราะลูกค้าผมเยอะมาก ขอบคุณกับลูกค้าที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube ผมมีสองช่องนะครับถ้านับ เอ่อณตอนนี้ก็เยอะที่สุดในเมืองไทยนะครับเดี๋ยวปกติก็เยอะที่สุดอยู่แล้วแหละนะแต่ว่ามัน มันก็เยอะจริงๆแหละสองแสนกว่านะครับสองแสนสาม สองแสนสี่ได้คนติดตาม โอเคมีชุดนี้ ผมมีเดี๋ยวผมจะพามาดูเอาตัวนี้เลยก็ได้เอาตัวนี้มีตัวเดียวนะครับมุมไหนจะเห็นชัด เป็นงานพยุงลากไม้พยุงนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะแก้ให้ผมดูยิงดูแล้วหรอผมรู้เลยว่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคว้านนี่ขึ้นนะครับโลไกมันต่ำไป โลไกมันต่ำแต่ว่าสีสันนี่สวยที่สุดตั้งแต่ ได้ไม้มาอันนี้ไฟผมจะไม่ค่อยสว่างจริงๆแล้วกลางวันเนี่ยพี่สีสวยมากครับสีมันจะแดงโล่เลยเนี่ย แต่ว่ากล่องเอ่อตัวกล้องเนี่ยมันถ่ายถ่ายตอนนี้มันจะถ่ายไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมจะแก้เรื่องเรื่องตัวตัวไกให้มันโผล่มานิดนึงนะครับ พรุ่งนี้ทำให้อันนี้คือเบอร์ศูนย์ สี่พันห้า รวมเลเซอร์ครับมีลูกให้มียางให้สองชุด แล้วก็เป็นรางตัวใหม่รางตัวสแตนเลสเอ่อปีกประดับได้ครับ เหมาะกับ เอ่อไปประดับอะไรต่างแขวนในร้านอาหารในร้านอะไรต่างนะฮะได้หมดเลยนะครับมีชุดนี้ โอเคเบอร์ศูนย์ดูเอานะครับ สี่พันห้า รวมเลเซอร์แล้วชุดนี้มีเจ้าของมาแล้วอันนี้เราส่งนะครับ นะของคุณวันชัยวัยรุ่นคุณวริวัฒน์นะครับแล้วก็คุณไพรัตน์ต่างๆไปดูด้านนอกต่อครับ ด้านนี้ก็เป็น พูดถึงแล้วก็ อันนี้ไกปืนนะฮะไกปืน ไกปืนสแตนเลสจะเป็นแบบนี้หน้าตานะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นขึงเนียมหน่อยก็จะเป็นด้านนี้นะครับพวกนี้ผมจะเอาไว้ไว้กับงานขึ้นยางด้วยมือไม่เหมาะกับงานสไลด์นะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ไม่ได้เผานะแต่ว่าพูดให้ฟังว่า ทรงเนี้ยนะถ้าเป็นข้อต่อต่างๆที่ราคามันจะไม่แพงในเน็ตต่างๆนะครับพวกนี้จะเอาไว้ขึ้นยางด้วยมือไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเอามาใช้ใช้สไลด์มันจะไกแข็งคุณพี่แก้ได้ก็ฉีดน้ำมันเข้าในไกไปเลยนะฮะ แต่ก็ยังแข็งอยู่ตัดปัญหาครับตัวนี้ที่ผมไล่มาทั้งหมดจะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดอันนี้ชุดไกนะครับ ติดสายเอ่อสายสะพายติดหูกวินอะไรแบบดีๆนะครับแล้วก็ติดน็อตยึดช่างรันคุณภาพนะครับบวกสามร้อยนะฮะไม่ได้มีตัวอย่างนะครับเพราะว่าทำเสร็จก็ส่งผมผมไม่เหลือตัวอย่างไว้ให้ดูเลยจะเอาตัวไหนก็บวกบอกครับบวกสามร้อยบาทติดให้เรียบร้อยนะครับมันเป็นน็อตออกแบบโดยเฉพาะเลย ยางผมตัดเองทำเองช่วงชักแปดสิบนะครับเห็นไหมครับถ้าลองต้องเอามาตัดนะครับยางตัดเองแต่อันนี้มันทำให้เสร็จ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วก็ต้องจัดส่งนะครับจะมีในบ้านนะอันนี้ผมกองไว้นะฮะอันนี้ชุดตัวยิงปลา เนี่ยชุดง่าม ง่ามนะครับขึ้นยางในมืออะไรต่างๆก็ยังมีที่นี่นะกล่องละห้าสิบห้าสิบก็จะประมาณร้อยอันนี้เป็นเรื่องของงานสต็อกของผมเอง ทำเองจริงๆนะครับตัวราง เอ่อรางตัวนี้ใช้ที่ไหนนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นรางแล้วก็เอามาตัดอันนี้เอาไว้ติดขากล้องนะครับ สนใจตัวไหนก็สั่งเข้ามานะฮะหรือว่าจะมีตัวอื่นตรงไหนก็ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกัน นะครับแต่อยากได้คุณภาพก็ตัวนี้ไม่ได้ขายนะ <laughs> วานไปชุดนี้ครับโปรนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นหมายเลขน่าจะเป็นตัวเบอร์สิบห้าละวันนี้เอ่อตัวนี้สิบหก สิบหกผมหุนหวยโปรนะครับมีอยู่อยู่ประมาณเอ่อเจ็ดสิบเหลือประมาณห้าสิบท้ายนะครับเนี่ยตัวเล็กๆเอ่อตัวที่อยู่ด้านหลังนั่นนะประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่มีลารีวิวให้ดูนะฮะ เป็นงานไม้ประดู่ประมาณนี้นะครับใช้ไกตัวไกกึ่งอลูอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นตัวเลส ไม่มีปัญหากับตัวขึ้นยางด้วยมือนะครับยิงได้ปกติยิงง่ายเพราะว่ายางเนี่ยความแข็งมันไม่ได้แข็งเหมือนงานสไลด์สไลด์มันแข็งมากนะครับ ติดโอเคนะลงตัวแข็งแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาโลนิดๆผมมียางแบบนี้ให้สี่ชุดครับ มียางให้สี่ชุดช่วงชักอยู่หนึ่งร้อยสิบยาวโดยรวมเมตรสี่สิบ ขออนุญาตตั้งลงไปก่อนมันหนักนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับ ง่ามสแตนเลสเป็นยางแบนยางแบนยางกลมตัวไหนแม่นกว่านะครับ ถ้าเป็นยางละข้างนะครับสู้ยางแบนไม่ได้นะสังเกตหนังกระติกต่างๆก็จะใช้ยางแบนเพราะว่าในการลู่ลมแล้วก็มีระเบียบเรียบร้อยเวลายิงไปต่างๆนะครับสู้ตัวไม่ได้แม่นมากนะครับ ดูบางคลิปที่ผมยิงให้นะฮะ ผมโปรครับ พันสอง เบอร์สิบหก แล้วก็โทรมาเอาจะเอาตัวไหนกับผมครับนู่นมันมันมันเยอะอยู่นะครับคุณพี่โทรมาก่อนก็เอาเลือกเอาก่อนหรือเอาตัวไหนก็ได้ช่างนะครับตัวไหนคุณพี่ก็คุ้ม <laughs> ก็คุ้มนะครับมีอยู่นะครับน่าจะประมาณห้าสิบกว่าตัวได้มั้งห้าสิบหกสิบได้ มียางให้สี่ชุดครับ ยางแบนแล้วก็มีลูกให้ร้อยสี่สิบห้านัดนะครับเวลาสิบหกนาทีป๊าด ว่าว่าไว้เราได้นี่นะครับ ขนาดว่าไว้เราได้ขนาดนี้คนละเบ้านะฮะอันนี้เบอร์สิบเจ็ดต่อมานะครับ สิบเจ็ดเป็นตัวยิงปลาโปร สองพัน ครับปีกสแตนเลสเด้อพี่สแตนเลสสามมิลนะครับแข็งแรงนะฮะแข็งแรงกว่าอลูมิเนียมแน่ๆนะครับ แล้วก็ ไกปืนผมใช้ตัวไกสแตนเลสนะครับเดี๋ยวผมยึดให้นะครับผมวางให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะยึดให้ไปยึดน็อตมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะมืดก่อน <laughs> มันมืดแล้วไม้ประดู่ครับสีสันสวยมากนะครับโปร มีตัวสาย พี อี นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ให้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวทันสมัยด้วยนะครับอย่างนี้ นะ <laughs> วางไว้โทษทีน่าจะเป็นงี้นะครับแต่ไม่มีผลเลยผม ผมแขวนไว้นานผมไม่ได้โชว์นะผมเอามาโปรนะครับอย่างนี้เห็นไหมงานผมไม่ได้ใช้คุณพี่เอาไปใช้เถอะยังใหม่นะครับเป็นมือหนึ่ง เออเป็นรางนะครับเป็นรางศูนย์มีร่องด้วยนะฮะเก็บเชือกด้านล่างแล้วก็ตัวร่องๆด้านข้างเอาไว้ใส่กล้อง red dot ได้เลยครับ เลเซอร์เหมาะไหมเลเซอร์มันถ้าเป็นกลางวันมันจะส่องลงในน้ำจะมองไม่เห็นนะเลเซอร์แสงเขียวนะครับแนะนำใช้กล้อง red dot ผมมีลูกให้นะครับมีลูกมียางให้นะครับยางอยู่นู่นยังไม่ได้ติดตัวจะส่งก็คือโปร สองพัน ครับเบอร์สิบเจ็ด หมุนหวยครับพี่น้องนะครับปกติวิ่งอยู่ สองสามพัน นะครับราคาอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้นะเราก็ยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะตัวเดิมมัน เบอร์สิบแปด สี่พัน ปาดมันเป็นยังไงคือแพงเถอะ ไปดูกันครับแพงจริงหรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวไม้พยุงนะครับมีตาไม้ตรงนี้นะฮะ มีด้านนี้นะครับยังโสดอยู่ไม่มีคนจองนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รีวิวที่ไหนตัวล็อกเป็นตัวล็อกออโต้นะครับเขาเรียกว่าออโต้เป็นตัวสแตนเลสอย่างเงี้ยนะครับใช้กดตัวนี้ออกถ้าปลาดึงไม่มีหลุดนะครับเราต้องกดแล้วก็เอามือซ้ายดึงออกแรงต่าง ตัวปีกห้าสิบเซน ติดด้วย roller นะฮะ roller ลูกปืนให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวราง ผมจะให้ดูคร่าวๆนะคุณพี่ไปเลือกไฮทีหนึ่งผมวางก่อนเพราะว่ามันหนัก เป็นรางศูนย์ตัวใหม่ด้วยนะครับแบบหนาสามมิลเมื่อกี้มิลมิลกว่านะครับตัวนี้สามมิลมีศูนย์หน้านะฮะ เป็นตัวไฟเบอร์แล้วก็มีแสงเรืองด้วยนะฮะจะได้มองเห็นเวลากลางคืนกลางวันต่างๆนะครับอย่างเงี้ยยึดแล้วแข็งแรงด้วยนะฮะรับรองยางได้เยอะแน่ๆนะครับ ตัวไกนะฮะตัวเดียวกันตัวสแตนเลสทั้งนั้นอันนี้ศูนย์หลังปรับหาเอาพี่ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะปลาจะลอยแล้ว สี่พัน พยุงด้วยครับคุณพี่ลองดูนะครับในเน็ตปืนศูนย์แล้วก็ที่มีคุณภาพด้วยนะครับศูนย์เล็งอย่างนี้มีตัว roller แบบนี้นะครับ ราคาวิ่งอยู่ประมาณ หกพัน ขึ้นนะครับบางเจ้านะฮะ ที่นี่โปร สี่พัน ครับรวมส่งไม่มีค่าจัดส่งอะไรเพิ่มเติมนะครับผมขออนุญาตแขวนแป๊บนึง เดี๋ยวต่อไปก็จะดูว่ามัน โอ้ยเกือบหล่นนะครับ แป๊บนึงนะมันมันก็พอได้อยู่เบอร์สิบเก้าครับ เบอร์สิบเก้าดูแต่พันท้ายก็พอนะครับคุณพี่ค่อยโทรไลน์มาหาผมอีกทีนึงวิดีโอคอลเลือกเอาเลยครับหรือจะให้ผมถ่ายรูปให้ดู เบอร์สิบเก้านะครับตัวยิงปลา สี่พัน เหมือนกันนะครับ ตัว สี่พัน เบอร์สิบเก้าก็สีสันก็พอสูสีกัน ตัวนี้ เบอร์ทำไม สามพัน เอ่อตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับประดู่แดง ไม้ที่ผมทำก็คือมันไม้ที่มันมันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวชุดบนอะไรเหมือนกันแม่นเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ใช่พยุงจะเป็นตัว ไม้ประดู่ สามพัน ครับปืนศูนย์ สามพัน นะครับคุณพี่ตัวล็อกนี่ตัวล็อกออโต้นะครับไม่ได้เป็นตัวสุบไม่ใช่เป็นตัวสวม เออดีกว่าแล้วก็ติด roller ด้วยปีกกว้างนะครับมียางให้นะครับคุณพี่อันนี้ยังไม่ได้ติดให้ดู นะครับมันเห็ดบ่ไหวเดี๋ยวผู้เดียวเออตัวนั้นเท่าไหร่ สามพัน ทวนเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ว่าไวแล้วนะยี่สิบนาทีเบอร์ยี่สิบสอง สามพันครับมันอย่างที่สามพันวะ ตัวนี้เป็นตัวพยุงนะครับพยุงแต่ว่า เอ่อไม้มันสั้นนะครับกระโจมือมันเหลือไม่ยาวแต่มันยิงก็ก็ถนัดเหมือนเดิมอ่ะแต่มันเคล็ดกุดุดจังไหนก็ไม่รู้นะครับพยุง สามพัน ปืนศูนย์คุณพี่โอ้ยนะครับเปล่าด้วยครับ เอ่อตัวล็อกอะไรปกตินะครับตัวนี้ผมใช้ตัวสวมนะครับเนี่ยฮะใช้ตัวสวมก็ปกติที่เขาใช้กันทั่วไปแหละแต่ว่ากูลางศูนย์แล้วกัน <laughs> โอเคนะครับมียางให้ ตัวนี้ สี่พัน ครับ บอมันตัวนี้เด้ตัวนี้ สี่พัน ตัวนี้เป็นตัวพยุงนะครับ อุปกรณ์เหมือนกันหมดนะครับ นี่มันมันจะมืดๆหน่อยนะที่มันมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่จริงๆแล้ว เอามันก็สีสันได้อยู่เด้ ขอถูกไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่ฮะ มันมันมองไม่ค่อยชัดต้องเป็นกลางวันนะครับที่สีมันจะขึ้นดีนะฮะ โอเคผมฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจยังไงก็เวลาผมเอ่อไลฟ์สดอะไรต่างๆคุณพี่จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็จะได้ทันเขาด้วยนะครับบางท่านบอกว่า เออขายเมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนะเพราะว่าคุณพี่ไม่ได้กดติดตามไว้ฝากกดติดตามด้วยครับที่สำคัญมันจะได้ เจอกันบ่อยๆเอ้าเรานี่อะไรนะฮะ หุนหวยหุนหวยมีไหม โอเคผมมีสองตัวผม โปรเล่นๆนะครับ แถมเลเซอร์ให้ แถมเลเซอร์ไม่ได้มันมันมันติดเลเซอร์ไม่ได้ขอโทษทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ยางนาผมมีพันท้ายของตัวยิงปลาเก่าอยู่นะผมติดไกกึ่งเอ่อสแตนเลสนะครับพูดความจริงเลยเป็นแบบนี้ก็คือมาตรฐานเหมือนที่เขาใช้กันทั่วๆไปนะครับไกแข็งก็ฉีดน้ำมันเข้าเท่านั้น โปรพันห้าครับ พันห้าไม่มีเลเซอร์ พันห้านะครับพี่ตัวนี้ คุณวิแคปเอาไม้ตัวนี้นะครับ ไม่มีที่ติดเลเซอร์ให้จะให้ติดก็เดี๋ยวลองดูนะไม่รู้จะติดได้ไหมนะฮะแต่ติดได้อยู่แล้วล่ะเสริมสูงมาหน่อยนึงครับ เดี๋ยวผมติดให้โปรพันห้าครับรวมส่งมียางให้สองชุดมีลูกให้ร้อยกว่านัดอย่าไปทำเองพี่มันเสียเวลานะครับเอาเวลาไปทำการทำงานเลี้ยงลูก <laughs> ล้อเล่นครับพี่หยอกหยอกตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับไกปืนก็จะ up เหมือนกับตัวปกติเลยนะครับรางใช้ตัวรางสแตนเลส นะฮะพอดีพนักงานผมว่างๆเอ๊ะทำนี้ให้หน่อยนะมันเหลือพันท้ายอยู่ตัวง่ามเอ่อตัวปีกเนี่ยนะจะต่างกันตัวนี้เป็น up ตัวสแตนเลสตัวไหนดีกว่านะครับสู้สแตนเลสตัวใหม่ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่านะครับ ตัวรางมันลื่นกว่า ตัวง่ามก็ฟิตด้วยพอดีพอดีมันจะออกแบบมาคู่กันถ้าถ้าเอาง่ามตัวต่างๆสลับกันใช้ไม่ได้นะไม่ดีสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมโปรเหลือ สองพัน ครับมียางแบบนี้ให้สองชุดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องตัวติดขากล้องเดี๋ยวเข้ามาคุยกับผมอีกทีนึงเพราะยังไม่ได้ติดจริงๆผมก็ ว่าจะไม่ติดแหละยิงด้วยตาเปล่าเหมือนผม สองพัน ครับ เหลือเท่านี้แหละ ไม่มีเบอร์แล้วก็คุณพี่ก็อันนี้เอาแล้วกัน หมดแล้วนะครับคุณพี่ลองรีดูเอานะฮะ เดี๋ยวผมทวนเรื่องเรื่องเบอร์โทรให้ ทวนเรื่องเบอร์โทรกัน ชุดนี้ไม่มีอะไรเนี่ย ตัว พันท้ายของผมที่ช่างที่ทำกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาประกอบอยู่แล้วก็ยังมีตัวง่ามที่อยู่ด้านนอกอีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รอประกอบกันตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนไปถึงเบอร์ จำไม่ได้นะครับน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน ฝากกดติดตามด้วยที่สำคัญนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับให้บางท่านที่ก็ยังไม่ทราบกัน ศูนย์เก้าแปดนะครับศูนย์แปดเก้าแปดหกแปดแปดอันนี้เป็นเบอร์ไลน์ของผมหรือจะเป็นเบอร์โทรพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมผมก็จะรับโทรศัพท์ รับไม่ทันคุณมิทักไลน์เอาครับเพราะว่าคนมันโทรเยอะแล้วก็คุยกันมันจะตืดตืดตัดตัดตืดตืดตัดนะคลื่นก็ไม่ค่อยมีนะคนพี่พิมพ์เอาเป็นตัวแล้วก็ผมก็จะ เขียนเบอร์โทรนะครับท่านใดสนใจมีอยู่เท่านี้นะครับถ้าไม่ทันก็รอบหน้า มันมีเรื่อยๆครับแต่ว่ารอบนี้เอาไว้ก่อนรอบนี้สวยจริงๆ แล้วมีแต่ไม้มงคลทั้งหมดในรอบนี้ผม ผมโปรโปรตัว งานที่มัน top ที่สุดดีที่สุดนะณตอนนี้นะครับ ผมล่ำลาแล้วนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหรือว่าคืนนี้ผมจะลงคลิปแล้วก็คุณพี่ติดต่อมาแล้วกันติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดเก้าแปดหกแปดแปด ขอบพระคุณครับ